สวัสดีค่ะพบกับ Stay Focus เหมือนเดิมนะคะ EP นี้ค่ะเป็น EP ที่4ของ Pronunciation เป็นเรื่องของเสียงสระค่ะแต่ว่าเป็นเสียงสระที่เป็นตัวผสมกันร,ระหว่าง2เสียงนะคะเขาจะเรียกว่า d i p h t h o n g Vowels มีตัวแรกนะคะตัวแรกอยู่ตรงนี้เลยตัวแรกคือเสียงอ e ีกับเสียงเ e อนะคะ อีกับเออรรวมกันค่ะเราพยายามเลื่อนปากของเรานะคะเขาเรียกว่าฐานกอนเนาะเราพยายามเลื่อนในปากของเรานะคะอีกับเอแบบให้เนียนๆไปด้วยกันเป็นเอียเอียเอียนะคะก็อย่างเช่นเลยตัวอย่างคำแรกเลยคือเนียเนียคำนี้ ถ้าเป็น American L อีกแล้วนะคะเราจะออกเสียง R ข้างท้ายด้วยก็เป็น near near แต่ถ้า British เราไม่ออกเสียง R ก็เป็น near เราจะปล่อยแค่ออลงท้ายอย่างนั้นแล้วจบไปเลย near คำต่อไปค่ะ here here และถ้า American คือ here here พยายามม้วน er เอาลิ้นขึ้นไปนะคะยกขึ้นไปอยู่กลางกลางปากเนาะไม่แตะเพดานนะคะ Here ต่อไปคำที่สามนะคะ b e a r b e a r แล้วก็ American คือ Beard b e a r คำสุดท้ายนะคะของสระนี้คือ Beard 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 ก็คือเครานะคะเคราของผู้ชายนี่แหละเนาะแล้วก็ถ้าเป็น American accent ก็คือ Beard beard แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะแต่ก็อีกอีกเช่นเคยค่ะไม่ได้บอกว่าสำเนียง b บร t i s h หรือสำเนียงอเมริกันเท่านั้นที่ดูดีที่ถูกต้องนะคะในโลกเราตอนนี้เรายอมรับหลายๆสำเนียงมากขึ้นนะคะเพราะว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษจริงๆเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่เจ้าของภาษาเป็นจำนวนมากที่สุดแล้วแต่ว่าเป็นคนจัด หลายหลายประเทศเนาะเขาก็สื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสำเนียงไหนก็ได้แต่ให้มันชัดเจนที่สุดนะคะแต่ว่านี้คือจะมาบอกทุกคนนี่แหละว่าที่เขาฝึกฝึกกันนะคะหรือว่าที่เป็นเจ้าของภาษาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองสำเนียงใหญ่ๆแบบนี้ละค่ะก็คือ British English แล้วก็มี American English นะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะตัวที่สองค่ะเอกับเอนะคะเอเอ เวลารวมกันเป็นเอเออย่างเงี้ยนะคะเรารวบให้มันเนียนๆไปเป็นแอร์แอร์ซึ่งมันก็คล้ายๆกับสระแอนี่แหละนะคะคำนี้เลย air air และคำนี้นะคะเติมตัว h เข้าไปก็คือ hair hair ถ้าเป็นอเมริกันก็คือ air hair โอเคต่อไปนะคะ e a r ก็เป็น bear bear หรือ American accent ก็คือ bear bear คำสุดท้ายค่ะ nightmare nightmare ถ้าเป็น American accent ค่ะ nightmare nightmare ตัว R นะคะข้างท้ายใส่เข้าไปค่ะต่อไปตัวเอกับอีกเอกับอีกก็คือ a นะคะ a ตัวนี้นะคะมันมันเหมือนกับเป็นสระเอแล้วเราพยายาม B เข้าไปหรือว่าเติมเหมือนยอยักการันนะคะเข้าไปเป็น A อย่างเช่น rain rain นะคะมีอุกนิดหน่อย rain ปัดจมูกนล้นพูดอูก่อน rain แล้วก็เสียงขึ้นจมูกเพราะว่ามันเป็นตัว N ลงท้ายนะคะต่อไปค่ะเป็น A กับ Y ก็ได้ก็เป็นเสียง A เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็น play play หรือว่าจะเป็น a กับ e ก็ได้นะคะคือ raise raise นะคะ raise ต่อไปค่ะตัวนี้ again again โอเคก็จะเป็นตัว a i เนี่ยแหละคะ่ะ a i ก็เป็น a a นะ,ะต่อไปค่ะตัวนี้ตัว o กับ i o i o i มันคือ o i o i แล้วเราพูดเ,เร็วๆ o i o i เช่น toy toy นะคะค joy joy ตัวนี้ o i ก็สะออยแต่ว่าเป็นตัว n ขึ้นจมูกด้วย join join ตัวนี้ on เหมือนกันแล้วมีตัว K, ข้างหน้าเป็น coin coin แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ boil แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่มีตัว l อยู่ข้างหลังนะคะเรามักจะเหมือนเพิ่มเสียงเข้าไปเป็น O ข้างท้าย boil boil ต่อค่ะมาที่ตัวนี้ r กับ i รวมกันเป็น i i เป็นสระ i หรือสระ i นี่แหละเริ่มนะคะ hi hi ต่อไปค่ะอันนี้ i g h t ก็คือเสียง i t i t นะคะตรงนี้ใส่ไว้แต่ไม่ได้ออกเสียงนะคะเอ่อก็จะมาเป็น sight sight ที่แปลว่าสายตาเนาะ s i g h ต่อไป my ตัว i นี่ก็สระ i เหมือนกัน my my แล้วก็ตัวนี้ mind ขึ้นจมูกด้วยตัว n แล้วก็ตัว t, ลงท้ายเป็น mind ที่แปลว่าจิตใจนะคะต่อไปของฉัน this bag is mine อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ของฉันเราก็จะเอาแค่ตัว n ขึ้นจมูกไป i e นี่เป็นเสียงสระ i นะคะเป็น m i n d Mind ต่อไปค่ะตัวเกือบสุดท้ายตัวนี้ก็คือเอออเออเป็นเออเอเอซึ่งสาระโอในภาษาไทยเราจะโอชัดๆนะคะแต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการรวบจากสองเสียงเป็นเอเออุรวมกันเป็นเออเออเหมือนสระเอเลยนะคะเหมือนพูดคำว่าเออเนาะ แต่ถ้าเป็น American accent มันจะไม่เอ๋นะคะเขาจะโอเออเหมือนพูดคำว่าโอ oh, อย่างนี้แล้วก็วอลแวนเข้าไปนะคะนี่นะคะโอเคมาเริ่มนะคะตัวแรกค่ะ go go so no ตัวนี้ค่ะ no เหมือนกันซึ่งตัว k เป็นตัว silent Silent ก็คือไม่ออกเสียง No นะคะต่อไปค่ะ O กับ E ก็เป็นสระ O HOME ร์แล้วก็ตัวนี้นะคะแปลกมากเลยเนาะมันเป็นตัวที่รูปกับเสียงมันไม่ตรงกันอีกแล้วนะคะแทนที่เราจะออกเสียงว่า s ิ e ใช่ไหมนะแปลว่าเย็บนะคะเราจะออกเป็น So เป็นคำเฉพาะเลยนะคะหมายถึงว่าเป็น side word ละกันเป็นคำที่เราต้องมองและจำเป็น exceptions หรือข้อยกเว้นนะคะ s o so, s so, e แปลว่าเย็บ mm hmm. เย็บผ้าอะไรเงี้ยนะโอเคถ้าจากเย็บผ้าเราก็คือ sewing machine นะคะไม่อ่านว่า sewing นะคะไม่อ่านว่า sew นะอ่านว่า sew ต่อไปค่ะตัวนี้อออ่าอึรวมกันเป็นอ u o อาก็คือ now now ต่อไปค่ะ crown ก็เป็น crown crown นะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นนอกจาก o กับ w แล้วก็ยังเป็น ou ได้นะคะก็อย่างเช่นคำนี้เลย cloud cloud แล้วก็อันสุดท้ายนี้นะคะอ่านว่า ounce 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 ที่แปลว่า คนไทยเรียกว่า o n นะคะแต่ว่าในภาษาอังกฤษเราไม่เรียก o n นเราเรียกเป็นอส์อโอเคนี่ก็คือเสียงสระผสมในภาษาอังกฤษนะคะที่มันเอาสองเสียงมารวมกันและเวลาเราพูดเนี่ยให้เราเลื่อนปากไปเลื่อนสองตัวนี้มารวมกันแบบเนียนๆน,น,นะคะ โอเคก็ขอฝากเสียง d i f t i c t vowels เอาไว้เท่านี้นะคะอันนี้เป็น EP ที่4แล้วของ Pronunciation นะคะในช่องของ Stay Focus เนี่ยก็ยังจะมีวิดีโออื่นๆต่อมาอีกนะคะมี กรา머เนาะมีคำศัพท์ vocabulary และพวกนี้นะคะยังไงก็ขอให้ช่วยกันติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่รับฟังกันในวันนี้นะคะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ